สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ติดกับซอยเสรีไทย 95 นะคะค่ะวันนี้คลิปนี้นะคะมีรถ สวยๆอีกคันนะคะ มารีวิวให้ดูกันนะคะ ก็เป็นคันนี้กันเลยนะคะMitsubishi Attrage นะคะ 1.2 ตัว GXL นะคะ ปี 2014 คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับใครที่มองหาเกียร์ manual อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เนาะเดี๋ยววันนี้พาดู รอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยเนาะลูกค้าในส่วนของด้านหน้านะคะ ส่วนตาไฟเขานะคะ ตัวนี้ได้เป็น multi-reflector นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกหรือสปอตไลท์นั่นเองนะคะ ตัวสเกิร์ตแต่งให้รอบคันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูในส่วนของยางกับแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กอัลลอยจากโรงงานแม็กแท้แม็กเดิมนะคะ กระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ มือจับเป็นตัวโครเมียมแล้วก็ได้ตัว เบ้ารองกันมือโครเมียมด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะค่ะ ตัวหลังไฟหลังนะคะ สวยๆนะคะ สวยงามนะคะสำหรับไฟหลัง เนี่ยค่ะ ตาไฟหลังทั้งคู่สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ได้สปอยเลอร์ข้างหลังด้วยนะคะ เจ้าของเดิมติดให้มาแล้วนะคะ ฝาปิดน้ำมันเป็นตัว โครเมียมนะคะ เจ้าของเดิมติดมาแล้วแต่งให้แล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ฟิล์มแล้วก็กันสาดรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ไปชมในส่วนของห้องเก็บของสัมภาระกันนะคะ ว่า ห้อง เก็บสัมภาระกว้างเก็บของได้เยอะไหมมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ บอกคำเดียวเลยว่ากว้างมากนะคะ ลูกค้าเนี่ย เก็บของได้เยอะเลยนะคะ เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ ใส่บรรจุของได้เยอะเลยนะกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะ เนี่ยยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลย แล้วนี่คือส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่ยังใหม่ๆเลยนะคะ เครื่องมือครบนะคะ มาชมในส่วนของห้องโดยสารกัน ต่อเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ ลูกค้านะคะปรับออโต้นะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าออโต้ค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านออกทรงสปอร์ตนะคะ มาดูหน้าจอเรือนไมล์กันค่ะ แสดงผล แบบดิจิตอลนะคะ เนี่ยสำหรับรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 96,000 กว่าโลนะคะ เครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้ FM FM AM AUX นะคะ เชื่อมต่อ USB ได้ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ สำหรับเบาะจะได้เป็นตัวเบาะหนังแต่งขอบด้วยสีแดงนะคะ เบาะหนังสวยๆนะคะ เจ้าของเดิมทำให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปพร้อมใช้งานเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของข้างหลังนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เบาะ สภาพ 90% เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าห้องเครื่อง เป็นยังไงบ้างนะคะแต่บอกคำเดียวเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องสวยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ อันนี้ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ รักษาได้ดีนะคะเนี่ย สำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เหมือนกันนะคะ ใหม่ๆนะคะ สะอาดสะอ้าน ในส่วนของตัวคานกันนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ บอกเลยว่ารถของเราได้มาทุกคันนะคะ เราคัดสรรคุณภาพเกรด A มาไว้ให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเนาะ บอกเลยนะคะว่ารถที่ได้มาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ ของเรานะคะ คัดนะคะ คุณภาพมาไว้รอลูกค้าแล้วนะคะ รถทุกคันเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ โอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ดู คลิปนี้อยู่นะคะ อยากเข้ามาชมรถหรือว่ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามี 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่ 1 ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ ส่วนสาขาที่ 2 ก็ติดกับซอยเสรีไทย 95 นะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยเหมือนกันค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ